ไปฮะาปไปด่วนเลยที่นี่จะยังงัดลูกสาวนี่พ่อไม่เอาไปขายลูกกินเนี่ยพี่เต้ไปกันต่อตัดต่อเร็วมดตะอิดออดอยากได้ผัวังตัวสั่นทำหน้าที่อยู่เมียซะฉันทำหน้าที่ทั้งบนเตียงทั้งเป็นคนใช้กลางวันกลางคืน คุไม่เคยได้อยู่พักเลยคุณยังเห็นจ้าเป็นคนอยู่ไหมเห็นสิเห็นว่าเป็นคนที่ฉันเกลียดนี่ฉันเกลียดลูกสาวบ้านนี่ฉันมาแต่งงานเพื่อขัดต่อได้ยังไงแม่โพบิวแท้ๆที่เลยต้องมาเจอชะตากรรมแบบนี้แทนบิวอะยู่สัญญา พี่เรียนจบหาเงินมาใช้หนี้พ่อได้พวีวจะกลับมาถ่ายตัวพี่นะเอาพี่นะพี่ปุ้ยอ้ย่อใครน้ออ,อ,อีบิวยังไงมึงต้องแต่งงานกับลูกเศรษฐีบ้านนั้น ตบมีไอโก้หนูไม่แต่งเป็นตายหราดีไงไหนูก็ไม่แต่งอีนี่ตบพ่อะะคะแม่หนูแต่งแทนน้องได้ไหมคะเจ้าคุยกับมึงอ,อ,อ่ะอีบิวไฟฮะเขาไม่เอามึงควายเขาจะเอาอีบิวเขาบอกมึงมึงตัวเล็กข้อลูกยาเนียหายพ่อคะ แต่ว่าน้องเขาต้่งสอบเข้ามาหาลัยได้เองนะคะไม่ให้น้องไปเรียน,นักโทษเถอะนะคะน้องนะนี่ผมสอบจากมหาลัยจะได้สอบหนูได้ที่หนึ่งเลยนะพ่อหนูอยางมีงานดีๆทำอ่ะหนูจะได้ดูแลทุกคนในครอบครัวได้ทุกคนจะได้ไม่ต้องลำบากไงพ่อไม่ให้หนูไปต้องตัง้งความหวันนะเรียนสูงๆเหรอมึงเป็นผู้หญิงหร มึงเรียกสูงๆไปทำไมมึงเรียกแบเท่านั้นอะสุดท้ายมึงก็ต้องหยิบไวอยู่ดีเว้ยนี่แหละทางรัดของมึงเรียกสูงๆมึงเหรอฮะแล้วมึงอย่ามาพูดเรื่องนี้กกับูอีกนะ เดี๋ยวเจ้าบาวจะให้คนมารับน้องมึงแล้วมึงแต่งหน้าแต่งตัวทำหมอนให้น้องมึงสวยๆเลยอยากะตอนอยู่กับกูด้วยมึงเยรุ่นห้างมากแบบอยากอะไรกินเหล้า ครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยซื้อตึกของผมโดยที่ไม่ต่อราคาเหมือนเจ้าอื่นๆเลยว่าแต่เงื่อนไขที่มาดามต้องการคืออะไรนะครับฉันจะซื้อตึกหลังนี้พร้อมกับคนดูแลที่ชื่อปุ๋ยไฟภรรยาผมเหรอครับใช่ด้วยเงินหนึ่งล้านบาท ผมเกรงว่าคงจะไม่ได้หรอกครับทําไมละ่ะฉันได้ยินมาว่านายไม่เคยรักและให้เกียรติเธอคนนี้เลยเธอมันก็แค่เมียขัดดอกแต่ตอนนี้ผมรักเธอแล้วครับที่เธอต้องทำทุกๆอย่างก็เพราะว่าเสียสละให้น้องได้ไปเรียนตอบแทนบุคุณพ่อด้วยการเป็นลูกกระตันยู มาเป็นเมียขัดดอกให้ผมนี่คุณรู้ได้ยังไงอ่ะก็น้องสาวคนนั้นก็คุณมาดาำดิวคุณรักพี่สาวฉันจริงๆเหรอรักครับคอับป่ฝ้าย <c oughs> ผมขอโทษนะ ที่ทำไม่ดีสารพัดอย่างกับคุณน่ะต้องแต่นี้ไปผมจะดูแลคุณอย่างดีแล้วคุณพ่อพยายางผมฉันดีใจกับพี่ด้วยนะบอกไปเนี้ยฉันขอให้พี่มีความสุขแล้วฉันก็ขอบคุณมากที่พี่เสียสละเพื่อฉันโดยตลอดอ่ะฉันภูมิใจในตัวแกมากเลยนะ ที่แกทำตามสัญญาแล้แกกลับมารักฉันจริงๆอะดูแกสิต้องสาวขนาดนี้แล้วอะฉันคูใจนใี่เธอแกมากเลยนะบิลรักแกนะ